รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบจานรอบโลก
อันนี้คือมื้ออาหารของเมารี อาหารชนิดนี้เป็นอาหารพื้นเมืองที่ปีนังเลย ล็อกๆครับ ที่สุดของที่สุดเชฟที่นี่ทำเมนูนี้อร่อยมาก คุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณวิรุธสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบจาน
รอบโลกครับ
นี่รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรอร่อยอร่อยแล้วก็พบกับเรื่องราวสนุกสนุกรอบๆจานครับ
รอบๆโลกใบนี้ครับ
ไปทางไหนดีล่ะทีนี้
สว่างสิ
ไปทางสว่างคุณผู้ชมครับ ตามมาเลยครับ
ชีวิตจะอยู่ในมืดด้านมืดอย่างเดียวไม่ได้
ครึ่งชั่วโมงอร่อยเต็มอิ่ม
เชิญครับ
ทางสว่างโอ้โหคนเดินเต็ม
สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี .com ช่วงอร่อยรอบจาน ทานอาหารพื้นเมืองชาวเมารีที่นิวซีแลนด์ไม่กินไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานเราอยู่กันที่นิวซีแลนด์กับศูนย์วัฒนธรรมเทปุยาที่นี่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกับชนเผ่าพื้นเมืองที่มีชื่อว่าเมารี ทั้งมีกิจกรรมให้เราได้สัมผัสวัฒนธรรม และเรายังได้มีโอกาสลิ้มรสชาติอาหารของชาวเมารีกันอีกด้วยครับ
เราเริ่มต้นมื้ออาหารมื้อนี้ด้วยน้ำกีวีคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับ
เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงเนื่องจากรับประทานไปด้วยฟังเพลงของเมารีไปด้วยฮะ
รอบๆข้างเรา พร้อมด้วยเพื่อนที่มาร่วมเต้นรำกับเราด้วย
เยอะแยะไปหมดเลยเมื่อกี้
อร่อยมากนะนี่อร่อยมากนะ
ใช่รสชาติเนี่ยเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย สดเปรี้ยว
สดมีความเปรี้ยวนิดๆหนึ่งเหมือนเราทาน ลูกกีวีอ่ะ
ครับ
แต่ว่ามันจะมีรสชาติเหมือนกับน้ำ
นี่ น้ำฝรั่ง
ฝรั่ง
ผมว่าเหมือนน้ำฝรั่งนี่คือผลไม้มหัศจรรย์ที่ทำให้นิวซีแลนด์โด่งดังไปทั่วโลกเนื่องจากว่าไอ้เจ้าผลไม้ชนิดนี้อยู่ในตู้เย็นได้ถึง6 เดือนโดยที่ไม่แปรสภาพอะไรเลยถ้าแช่ตู้เย็นนะฮะเนื่องจากผิวเขา
โอ้ความรู้ใหม่ มีขน
ใช่เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะรสชาติด้านในค่อนข้างจะครบเอาละอันนี้คือมื้ออาหารของเมารี
ทีนี้ อันนี้คือข้าวของเขาก็แล้วกันนะขนมปังก็ทำด้วยแป้ง
แป้ง มันฝรั่งเป็นเมารี bread นะฮะก็คือขนมปังเมารีฮะแป้งทำจาก
โหหนักหอม
มันฝรั่งเลยฮะ
หนักมาก
เนื้อค่อนข้างจะละเอียดแต่ว่า
มีน้ำหนักนะ
รับรองได้เลยว่า1ชิ้นอยู่แน่นอนหนัก
แต่ว่าเรา
เข้าใจว่าหนักท้อง
เดี๋ยวก่อน
เอาข้าวทางนี้ก่อนนี่
เรามาจากที่ขึ้นมาจากหลุมเมื่อกี้
หิน
นี่คือ
เนื้อแกะฮะลายเกรวี่นะครับถัดมาเป็น
เนื้อแกะ และนี่คือ
หมู
แล้วนี่คือ
แล้วก็คือไก่รวมไปถึง
ไก่ ฟักทอง
ฟักทองมันฝรั่งอันนี้พริกนี่ไม่เกี่ยวฮะเข้ามาเอาใจผมกับคุณนิรุตฮะ
มันฝรั่ง แล้วนี่ไม่คือแล้วนี่คืออาหารทะเลของเมาลีเขา
อาหารทะเลนะครับ ใช่แล้วก็ที่นี่ขออนุญาตครับ
หอยนิวซีแลนด์แน่นอนหอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ที่เรารู้จักกันดี
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อันนี้เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบชีส
นี่ ฮะ นี่คืออบชีส
ไม่ใช่หอยแมลงภู่
รวมไปถึงชีสของนิวซีแลนด์นี้ที่ค่อนข้างที่จะนี่คือชีสนิวซีแลนด์แท้ๆเลยขออนุญาต
เป็นไงอะหือ
คุณนี่ทำชีสอร่อยมาก
เค็ม
เค็มแน่นอนหอม
<laughs>
เค็มหอมชนะเลิศ
แต่ผมไม่รู้ว่าผมชอบขนมปังมากเลยไม่ต้องจิ้มอะไรก็ได้
ขนมปังเขาแน่น
อร่อยด้วย
เอาละ โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ก็ครบแล้วแล้วก็ขาดไม่ได้ ในยุโรปในอเมริกาก็มักจะทานข้าวโพดเป็นหลักกับอาหารหรือว่ากับบาร์บีคิวหรือกับสเต็ก
ครับ
เขาก็จะทาน ข้าวโพดแล้วแต่ว่าเอาไปปิ้งบ้างเอามาต้มบ้างแล้วก็ทาเนย
นี่ ขออนุญาต
ลองดู รสชาติ
ปกติหอยแมลงภู่
เป็นยังไงมันเหนียว
ไปถึงบ้านเราเนี่ยจืดอันนี้คือเนื้อโอเคมากเขียวกรุบกรับกรุบกรับไม่เละไม่ยุ่ย
เหนียวกรอบ
รสชาติเนี่ยยอดเยี่ยมเลยมีแต่ชีสกับรสชาติหอยแท้ๆดูเขาไม่ปรุงอื่นเลย แล้วตัวนี้อร่อยมาก
ผมลองมันมาจากหลุมก่อน
นี่ยังไม่ได้ลองพรุ่งนี้เลยตายลืม
ยัง
นี่หยิบตัวที่สองแล้วคุณผู้ชมขอโทษ
นี่คือแกะ
นี่คือเนื้อแกะ
ใหญ่ไปไหม มันจะใหญ่นะ
โอ้โห ระหว่างคุณนิรุตลองแกะผมไปลองหมูรอเลย อันนี้อร่อยคุณรุตอันนี้อร่อยเดี๋ยวกลับมารับประทานดูอารมณ์มันคือหมูเหมือน
โอ้แต่ไก่เขายุ่ยเลย
นิ่มแล้วก็ชุยซี่มากข้างในยังแบบยังชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอยู่อร่อยมากหมูที่นี่ผ่าน แต่ไก่นี่หน้าตาแห้งเหมือนไก่อบ
นี่เขามีซอสไง
ไก่อบต้องลักษณะคือต้องแห้งไม่แฉะมากขออนุญาตครับมาเป็นเนื้อไก่เป็นฉีกๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่ต้องจิ้มอะไรก็ได้
เนื้อแห้ง แล้วก็น้ำราดก็รวมๆรสชาติเป็นกระดิกไปทางตะวันตก
เปรี้ยวๆ
พนักฝรั่งหน่อยๆ คุณนิรุตบอกว่ามานิวซีแลนด์ต้องมาลองข้าวโพดคุณผู้ชม
ผมพูดไปแต่เมื่อกี้แล้ว
ใช่ เพราะว่าข้าวโพดที่เนี่ย รสชาติดีมากโดยเฉพาะข้าวโพดที่อยู่จาก ขึ้นมาจากหลุม <laughs> ขึ้นมาจากหลุม
ในหลุมในหลุมในหลุม ก็อบในหลุม
อ่ะฮะ
หวานมาก เพราะมันบางทีคนไทย
เอาละ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณนิรุตจะบอกว่าอร่อยจริงไหม
ไม่คนไทยบางทีทานข้าวโพดก็ทานข้าวโพดไม่ได้มาทานกับอาหาร
ครับ ครับ
แต่ว่าคนตะวันตกเขาจะทานกับอาหารกับอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นแล้วก็ทานบาร์บีคิวบ้างทานกับสเต็กหรืออะไรก็ได้
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นผลไม้เป็นผัก
ครับ
ที่มีประโยชน์มาก หวานจริง อันนี้ผ่าน
อืม อืม
หวานมาก
หวานเจี๊ยบ ใช้คำว่าหวานเจี๊ยบ แอบใส่น้ำเชื่อมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีแน่นอน ถ้าเป็นน้ำเชื่อมมันต้องหวานข้างนอกจากลิ้น
อืม อืม
นี่มันหวานจากเม็ด
ถ้าความหวานระดับ10นี่ผมให้ประมาณ38เลยฮะหวานมาก
10แล้วคุณให้38ยังไงอ่ะ
<laughs> ล้อเล่น ยืนยันว่าหวานจริงๆเอาให้ดิบได้โอเค
ก็ให้10ก็ให้10สิ
ช่วงหน้าชิมสุดยอดอาหารสตรีทฟู้ดของปีนัง